สวัสดีครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ครับแลงนี้ครับจะ เมนูเอ่อ แกง บักแฟงพี่น้อง แกงฟักแฟงใส่ไก่บ้านนะครับพี่น้องก็ ไก่ พ่อเฒ่าก็ชำแหละเรียบร้อยแล้วล่ะอันนี้เหลือแต่ฟักแฟงครับนี่ ฟักแฟงก็ติ เขารีบปาด เป็นตอนเป็นตอนนะครับเนาะก็มาแซ่บๆกันนะครับเป็นแรงครับ แกงเมนูฟักฟักแฟงใส่ไก่บ้านครับผม หน่วยนี้ ประมาณ จักโล
โอ้สองโลขึ้น
สองกิโล <laughs> หน่วยเดียวพอเนาะ
ว้า
เออมันมีสองหน่วยใส่หน่วยเดียว อันนี้ก็จะ หั่น ปาดเป็นชิ้นเป็นชิ้น ครับ โอ้มีดเข้าบ่
โอ้ยเสียว
<laughs> ระวังระวัง <laughs> อืม
มันแก่จัดแล้วเด้อ
อืมแก่แล้วพี่น้องโอ้หน่วยแค่นี้แก่แล้ว ใน ในเอาไปปลูกได้อีกเด้อพี่น้องเนาะอืม
ปลูกได้
ฟักแฟงฟักแฟง
มันบ่แม่นบักแฟงอ่อนที่เขาปลูกขายเดะ
อืม
อันนี้มันบักแฟงแก่บ้านเรา
ฟักแฟงบ้าน คันพวกไอ้ปลูกขายนี่ส่ำนี้บ่ทันแก่เดะนี่อืมหน่วยแค่นี้
อ่อน เขาเจ้าเอาหน่วยอ่อนขาย
อืมขายหน่วยอ่อนหน่วยแค่นี้ อันนี้มัน แก่แล้วเนาะนึกว่ามันทันแก่
แก่จัดแก่จัด
เอาพี่น้อง ตำ พริกแกงเครื่องแกงครับ พริกแห้งแล้วก็ตะไคร้ หอมหอมแขก ครับตำเสร็จแล้วเราก็มาใส่หม้อเลยครับนี่นะครับ ไก่บ้านที่เราสับๆแล้วครับ สับเป็นตอน สูตรนี้คือใส่ใส่น้ำล้างครกพร้อมเลยแม่นบ่
บ่ถ้าเอาไว้ทีหลัง
ติมันใส่พร้อม
ใช่เขาไหมล่ะ
ปลาร้าปลาร้าบ้านปลาร้า ปลาแดกบ้านปลาแดกบ้าน
อันนี้อันนี้บ่ทันได้ต้มมันนัวเลิก
บ่ทันต้มอืม
อื้อ นี่นัวเลิกจักหน่อย
อืม ทีนี้ก็ใส่อันที่ต้มแล้วแม่นบ่
อืมใส่ต้มสุกนำ
อืมต้มสุกนำพี่น้อง
อันนี้มันเจือจางแล้ว คันใส่แต่อัน นี้แล้วมันเปลืองแหม
อืม ตามด้วยผงนัวเอา ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายคือเก่าล่ะพี่น้องสูตร
มันบ่
<laughs> เอาเดี๋ยวพี่น้องเครื่องปรุงก็อิหยังมากมายครับส่ำนี้ครับก่อนจะเอาไปข้างหม้อครับทีนี้ครับ
อันก็สิมี
นี่ครับฟักแฟงเฮาที่เฮา เอ่อปาดฝานเป็นตอนนี่แหละครับตอนประมาณนี้แหละครับกินง่ายๆ นี่ครับผักก็สิมีชีลาวครับชีลาวกับผักอีตูครับใส่ ประมาณนี้แหละครับ ก็ เขา
อู้ยหญ้าท่วม
สุกกะใส่เขาแล้วพี่น้องเออใส่เขาเอายกขึ้น เอาปรุงแล้วก็ข้างหม้อตื้มพี่น้องครับหม้อ แกงอ่อมเฮา ใส่แป้งพี่น้อง หน่วยเดียวเกือบเต็มหม้อ
แต่นี่มันยังสิไก่หลายโพดอยู่เดะ ข้าวกินแต่ตอนบักแฟงอยู่
โอ้ยมักแต่ตอนออกแป้ง
ไก่มันคาเขียวพี่น้องเอ้ย
เอารสจัดๆนี่มันยังแซ่บ
แม่น
แต่ก็แกงไก่ใส่บักเฟียงมัน เขาขึ้นเหล้ามีงานมีบุญพี่น้องตะกี้สมัยตะกี้ครับ
บักโตนสมัยแต่กี้บักโตน
อืม โตนบักเฟียง ซุมื้อนี้
ซุมื้อนี้หายากเนาะบักโตนเนาะ
มีแต่หมูกับงัว ปิดฝาไว้พี่น้อง รอเวลา อืม
ก็สิบ่พอแล้วติ
หอมแล้วจะกินแล้วพอแล้วพอแล้ว ใส่เลือดพี่น้องใส่เลือด
ใส่พร้อมหมู่บ่ได้ มันสิเปื่อยเบิด
เปื่อย โอ้เป็นแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย สีสันเป็นแต่แซ่บ นี่ก็สิใส่ผักครับ หอมแดงมาเพิ่ม ที่ลาวอีตู ครับแกงอ่อมไก่บ้านใส่ฟักแฟงพี่น้อง อืม ผักอีตูชีลาว ฝาไว้ก็ อืม แซ่บแล้วพี่น้องสุกแล้วแซ่บแล้ว
สุกแล้วล่ะ
ปรุง ป้ง ไปอยู่ไปกินครับพี่น้อง อ่า เด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวแลงนำกันครับผม แกงฟักแฟง อืมสีสันไหม เออมาเด้อพี่น้องเอ้ย แกง ไก่ใส่ฟักแฟงพี่น้องแซ่บๆแกงอ่อมไก่
ใจแม่พู้นเด้อเบิ่งมัน
อืม มันเป็นแต่แซ่บ